เสาร์อาทิตย์พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ สองมือกราบกรานขอ วิญญาณ ของแม่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงลา รักสาว บ้านลูกลอยวนเหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา ดังก่อนขอให้วิญญาณรอรับวัน เราชื่นระทมตรมเศร้าทุกคืน สุดฝืนหัวใจ อาวรณ์ คำแมวคนนี้ โลกนี้แม่ เพียงนอน มองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์เห็นมุงเห็นหมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักพ่อไม่ ลา วนเวียนเทียนน้อยคอยดามองเห็นภาพของพ่อยิ้มให้ ฝืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพถ่ายน้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจ เหลือภาพไว้แทนกายคนดี สองมือกลับกรานขอ วิญญาณ ลอยลง จงสู่สถานที่ทองรอลูกแดนฟ้า จากพ่อ น้ำตาเทียนไหล ลูกปวดใน ฤดี จะกราบอาก่อนนอนทุกที ขอฝัน ถึงพ่อ ทุกคืน ด้วยรักและอาลัยยิ่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่สิจากเราไปแล้ว แต่คุณงามความดีก็ยังอยู่ในอกในใจนะคะของลูกๆ และญาติพี่น้องเฮาเสมอและตลอดไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ กตัญญูฮู้คุณต่อบุพการีชนนะคะ บ่ว่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย และก็ผู้มีพระคุณนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณนะคะ ของคุณพ่อตัน วงยา แล้วก็คุณแม่สุนี วงยานะคะ พบพ้อกับความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ค่ะ ถ้าดวงวิญญาณอีพ่ออีแม่เฮาพบพ้อกับความสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป